สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานพระเครื่องนะครับ เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ วันนี้อีสานพระเครื่องนะครับ ได้มีวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ มีอยู่ 3 รุ่นนะครับ มีอยู่ 3 รุ่น รุ่นแรกก็จะเป็นนะครับ ปิดตาพังประการนะครับ แล้วก็รุ่นที่ 2 ก็จะเป็นเหรียญนะครับ ศิลาทองพันล้านนะครับ ศิลาทองพันล้าน รุ่นที่ 3 ก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับ รวยรวยล้านล้านนะครับ รุ่นที่ 3 จะเป็นพระผง รอบนี้มีพระผง 1 รุ่นนะครับ มาให้ FC ได้ เช่าหาบูชานะครับ ในราคา หลักร้อยนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ สำหรับพระผงนะครับ แล้วก็ ปิดตาพังประการนะครับ ในราคาหลักร้อยนะครับสำหรับเหรียญอาร์มนะครับสำหรับเหรียญอาร์มราคา พันบวกนะครับพันบวกบวกนะครับ สำหรับเหรียญอาร์มศิลาทองพันล้านนะครับ เหรียญแรกนะครับ รุ่นแรกนะครับจะพา FC มาชมนะครับ เหรียญปิดตาพังพการนะครับเหรียญปิดตาพังพการนะครับ เหรียญปิดตาพังพการนะครับ รุ่นนี้นะครับ FC ครับปิดตาพังประการ มีหลายเนื้อนะครับ มีหลายเนื้อ แต่อีสานพระเครื่องนะครับ แกะ เนื้อรายการที่ 15 นะครับ รายการที่ 15 มา FC ได้ชมเป็นตัวอย่างนะครับ ชมเป็นตัวอย่างด้านหน้าด้านหลังของเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญปิดตาพังประการนะครับ ครับปิดตาพังประการนะครับ จะมีนะครับ FC ครับ จะมี กีบบัวตูมนะครับ อยู่บน ศีรษะนะครับกีบบัวตูมนะครับ มียันก้นหอยอยู่ตรงสะดือนะครับ มียันก้นหอยอยู่ตรงสะดือ นะครับ FC ครับ มียันก้นหอยนะครับ มีกีบบัวตูมอยู่บนเศียรนะครับ และก็จะมีนะครับ กำไลนะครับกำไลข้อมือข้อเท้านะครับ FC ครับ จะมีเป็นกำไลข้อมือและข้อเท้านะครับ ครับสำหรับนะครับปิดตาพังประการนะครับ FC ครับสำหรับปิดตาพังประการนะครับ ปิดตาพังประการนะครับ ด้านหน้านี้นะครับ จะมียันนะครับ ฝั่ง ขวามือขององค์พระนะครับ จะมียันนะครับ มียันตัวนะครับ มีนะมะพะทะนะครับ ฝั่งด้านขวานะครับ ฝั่งด้านขวา นะครับนะมะพะทะนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ นะโมพุทธายะนะครับนะโมพุทธายะนะครับ จะมียันกลับนะครับเป็นยันของหลวงปู่นะครับ ครับสำหรับด้านหลังนะครับ FC ครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีนะครับจะมีจักรนะครับ จะมีจักรล้อมด้วย12นักษัตรนะครับ12นักษัตร เนี่ยนะครับ FC ครับชมครับเนี่ย จะมียันจักรนะครับมีจักร ล้อมด้วย12นักษัตรนะครับจะเป็นรูปนักษัตร12ราศีนะครับ แล้วก็นะครับ มีพระราหูทั้ง8ตนนะครับ ล้อมจักร ราศีไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ย พระราหูนะครับ18ตนนะครับเนี่ยพระราหูล้อมจักร นะครับ ไว้ด้านนอกอีกนะครับล้อมจักรไว้ด้านนอกอีก นะครับ ครับ สำหรับนะครับ ผู้ที่นะครับ อยากจะเช่าหานะครับ อยากจะเช่าหาพระปิดตาพังประการนะครับ เปิดให้อยู่ที่นะครับ650 บาทพร้อมส่ง นะครับทุกเนื้อนะครับ ทุกเนื้อ สำหรับพุทธคุณนะครับมี FC ถามมาว่าปิดตาพังประการนะครับ มีพุทธคุณด้านใดนะครับ พุทธคุณนะครับแก้วิกฤตของชีวิตนะครับท่านที่ติดปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ ที่ขัดขวางไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงิน ด้านครอบครัวนะครับ ด้านค้าขายอุปสรรคต่างๆนะครับ ก็ อธิษฐานจิตขอได้นะครับขอให้หลวงปู่ช่วยนะครับ แล้วก็ยังขอโชคได้นะครับขอโชคขอลาภได้เมตตานะครับสำหรับปิดตาพังประการ ด้านหลังก็จะมีพระราหู ด้านหลังก็จะมีพระราหูทั้ง8ตนนะครับล้อมจักร แล้วก็จักรล้อมนะครับล้อม12นักษัตรหรือ12ราศีนะครับไว้อีกชั้นหนึ่ง รุ่นนี้นะครับจัดสร้างพุทธาภิเษกเมื่อวันที่6กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับ FC ดูครับ ต่อโค้ด นะครับสสลาลอลิงนะครับ เลขโค้ดมีชัดเจนนะครับ661นะครับ FC ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ปิดตาพังประการนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นงูใหญ่หรือมังกรนะครับปีนี้เป็นปีงูใหญ่นะครับ FC ครับ ถึงได้มีการจัดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ สำหรับ ปีนี้เป็นปีงูใหญ่ถึงได้มีการจัดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมานะครับสำหรับปิดตาพังประการ นะครับ ท่านที่สนใจก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามานะครับ 650 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ มีประวัตินะครับมีประวัติการจัดสร้างที่ชัดเจนนะครับ FC ครับสำหรับปิดตาพังประการนะครับ มีประวัติการจัดสร้างที่ชัดเจนนะครับให้ FC รับชมกันนะครับ ที่ผ่านมานะครับสำหรับนี้นะครับเหรียญตัวอย่างนะครับเป็นรายการที่15นะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ รายการที่15นะครับเป็นเนื้อทองฝาบาทโบราณนะครับสำหรับเหรียญตัวอย่างนะครับ แล้วก็นะครับ ต่อไปจะให้ FC ชมทีละเหรียญเลยนะครับ ให้ได้ FC ได้ลุ้นชอบ เหรียญไหนก็ปิดทักแชทแอดไลน์เข้ามาปิดได้เลยนะครับสำหรับปิดตาบางประการ นะครับ ต่อมานะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เหรียญที่2นะครับ เป็นรายการที่12นะครับ รายการที่12เป็นเนื้อนะครับทองแดงมันปูนะครับ รายการที่12เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ เนื้อทองแดงมันปูนะครับ สวยคมชัดนะครับเนื้อทองแดงมันปู ต่อโค้ดนะครับ สลนะครับ เลขโค้ดนะครับ ชัดเจนนะครับรายการที่2เนื้อทองแดงมันปูนะครับ รายการที่2องค์ที่2นะครับ เนื้อทองแดงมันปูนะครับ รายการที่12นะครับ650ครับสนใจก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามานะครับ ต่อไปครับองค์ที่3ครับ องค์ที่3ลุ้นนะครับเป็นเนื้ออะไรนะครับ FC ครับ รายการที่3เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ FC ครับเป็นเนื้ออัปปาก้า นะครับเนื้ออัปปาก้า เป็นรายการที่6นะครับ ชมเลขโค้ดนะครับ โค้ดสลอนะครับ องค์ที่3ผ่านไปนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับ ต่อมาครับองค์ที่4นะครับองค์ที่4องค์ที่4นะครับสำหรับปิดตาพังกการนะครับ เหรียญนะครับ มหาชนวนนะครับมหาชนวนสนิมแดงนะครับเหรียญนี้นะครับมหาชนวนสนิมแดง รายการที่22นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนสนิมแดงนะครับ FC ครับ มาสนใจทักแชทแอดไลน์เข้ามาปิดได้เลย แบ่งปันให้นะครับ แบ่งปันให้ FC ไปนะครับ สำหรับองค์ที่4นะครับ องค์ที่4เนื้อ มหาชนวนสนิมแดงนะครับมหาชนวนสนิมแดง สนใจทักแชทปิดเข้ามานะครับทักแชทเข้ามาได้เลย นะครับ ต่อไปองค์ที่5นะครับองค์ที่5องค์ที่5มาแล้วครับ มาแล้วครับ องค์ที่5รายการที่20เนื้อทองฝาบาทผิวลุ้งครับเนื้อทองฝาบาทผิวลุ้งครับ FC ครับสวยๆครับ ดูผิวลุ้งนะครับ ดูผิวครับ FC ครับ เป็นผิวลุ้งเลยนะครับ FC ครับดูครับความคมความชัด กีบบตูมนะครับ ต่อโค้ดนะครับสอรอนะครับ เอาแล้วครับ FC ครับ FC ครับ หมายเลขโค้ดนะครับเลขโค้ด number นะครับ77ครับ FC ครับสำหรับรายการที่20ครับ เนื้อทองฝาบาทผิวลุ้ง สวยด้วยนะครับ ใครเจอก่อนปิดก่อนนะครับ FC ครับ เนื้อทองฝาบาทผิวลุ้งเลขโค้ดนะครับ77นะครับ โอ้ FC ครับใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ แค่650นะครับ FC ครับแค่650บาทใครเป็นผู้โชคดีปิดก่อนได้ก่อนนะครับ FC ครับ ปิดก่อนได้ก่อนนะครับปิดก่อนได้ก่อน มาแล้วนะครับ โค้ด77นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา เป็นรายการที่18นะครับ เนื้อทองแดงซาตินครับทองแดงซาตินนะครับ เนื้อทองแดงซาตินนะครับ เนื้อทองแดงซาตินนะครับ FC ครับ มาอีกแล้วนะครับดูเลขโค้ดนะครับ มาอีกแล้ว277นะครับ277เนื้อทองแดงซาติน รายการที่18นะครับรายการที่18เนื้อทองแดงซาตินเลขโค้ดนะครับ277เอาแล้ว FC ครับ277นะครับ สนใจทักแชทปิดมาได้ครับปิดมาได้ครับปิดก่อนได้ก่อนนะครับ สำหรับปิดตาพังประการนะครับสำหรับปิดตาพังประการ นะครับ ไปแล้วนะครับปิดไปตาพังประการไปแล้วนะครับ <coughs> ต่อมานะครับ มาลุ้นนะครับ มาลุ้นนะครับ FC ครับ รายการที่16เนื้อฉนวนนะครับเอาแล้วครับ FC ครับเป็นเนื้อฉนวนนะครับ เนื้อฉนวนนะครับ ดูครับ ต่อโค้ดสร เลข code number นะครับ1083นะครับ650นะครับสำหรับเนื้อฉนวนนะครับเนื้อฉนวนนะครับ FC ครับ สนใจทักแชทปิดเข้ามานะครับสนใจเหรียญ ไหนก็ตักแชทเข้ามานะครับต่อไปนะครับ โอ้สวยๆเลยครับ FC ครับ รายการที่ 12เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับทองแดงมันปู เนื้อทองแดงมันปูรายการที่12นะครับ ดูครับ ขออภัยครับ เลขโค้ดนะครับ FC ครับ1754นะครับ ทองแดงมันปูนะครับ1754เนื้อทองแดงมันปูสนใจ ทักแชท add ไลน์เข้ามานะครับ ที่ยังไม่แกะยังเป็นซีลเดิมก็มีนะครับมีอยู่2องค์2รุ่นให้เป็นรุ่นเลยนะครับ เผื่อโชคดีนะครับโชคดี เผื่อโชคดีนะครับ ให้ FC ไปรุ่นเลยในราคา650 บาทเช่นเดิมนะครับ เผื่อมีทองแดงรมดำนะครับหน้ากากทองทิพย์นะครับให้ลุ้น นะครับหรือจะเป็นทองแดงผิวไฟโบราณนะครับ เหรียญคุยลงยาสีฟ้านะครับ FC ให้ไปลุ้นนะครับมีอยู่2อยากได้ที่เปิดแล้วก็650ซีลเดิมก็650แบ่งๆไป FC สนใจก็มาปิดนะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นนะครับ FC ครับ จะเป็น เหรียญ ศิลาทองนะครับ ศิลาทองพันล้านนะครับศิลาทองพันล้าน ศิลาทองพันล้านนะครับ ศิลาทองพันล้าน เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้จะเป็นทองแดงนะครับทองแดงรมดำนะครับ ทองแดงรมดำจัดสร้างแค่ 5,000 องค์เท่านั้นนะครับ 5,000 องค์เท่านั้น นะครับสำหรับศิลาทองพันล้านนะครับ ทองแดงรมดำนะครับ เลข code number นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ FC ขออภัยด้วย1775นะครับ FC ครับ1775ดูความคมความชัดนะครับ สำหรับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ FC ครับ ด้านหลังก็จะเป็นนะครับ ช้างสามเสียนนะครับ FC ครับ สนใจก็ทักแชทเข้ามานะครับสำหรับ เหรียญนะครับศิลาทองพันล้านนะครับมีอยู่3องค์นะครับ มีอยู่3องค์ ทองแดงลมดำ1องค์นะครับต่อมานะครับ ศิลาทองพันล้านเหมือนเดิมนะครับ ศิลาทองพันล้านเหมือนเดิมซีนเดิมๆนะครับ ซีนเดิมๆ จะเป็นนะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์ FC ครับ เนื้อทองทิพย์ซีนเดิมมีอยู่2องค์ มา FC จะให้ FC ดูนะครับ มีอยู่2องค์ ทองทิพย์ มีอยู่2องค์นะครับ FC ครับ FC ครับ จะให้ FC ดูนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับ ซีนเดิมๆนะครับ FC มีลุ้นนะครับ มีลุ้นลงยาจีวรนะครับ มีลุ้นลงยาจีวร ลุ้นหน้ากากนะครับลุ้นหน้ากาก ลุงนะครับ ลุ้นหน้ากาก อัปปาก้านะครับ สำหรับ ศิลาทองพันล้านซีนเดิมนะครับซีนเดิมเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์ FC ดูนะครับเอาไปลุ้นเลยนะครับ ครับผม FC ครับสำหรับศิลาทองพันล้านนะครับเปิดแบ่งปันให้ FC นะครับอยู่ที่นะครับ 1,900 บาท ทั้งซีนเดิมทั้งแกะนะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับ ลุ้นนะครับลุ้นลงยาจีวรลุ้นหน้ากากลุง ลุ้นหน้ากากอัปปาก้านะครับสำหรับซีนเดิมนะครับ มีประวัติการจัดสร้างที่ชัดเจน ซีนเดิมๆ 1,900 บาทนะครับ สำหรับทองแดงลมดำนะครับก็ 1,900 บาท สนใจก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ FC ครับ ครับ FC ครับต่อมานะครับ เป็นพระผงนะครับต่อมาเป็นพระผงแล้วนะครับ FC พระผงรูปเหมือนนะครับ พระผงรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ พระผงรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ FC ครับ พระผงรูปเหมือนของหลวงปู่ เป็นผงพุทธคุณ เป็นผงยุคต้นนะครับตั้งแต่หลวงปู่ออกธุดงค์นะครับ ออกธุดงค์ ได้นำมาสร้าง เป็นมวลสารในการจัดสร้างของ รุ่นนี้นะครับ FC ครับ ด้านหลังก็จะมีคำว่ารวยรวยล้านล้านนะครับ เป็นรูป เต็มองค์ของหลวงปู่เลยนะครับ เต็มองค์ของหลวงปู่นะครับด้านใต้ฐานก็จะต่อโคดนะนะครับ ต่อโคดนะ ตำหนิผมเคยบอกแล้วนะครับก็จะมีเส้นขีดนะครับ เส้นขีด เนี่ยครับ เส้นขีด2ขีดนะครับชัดเจนนะครับ ถ้าเราหันองค์พระมานะครับด้านนี้นะครับ ขีดก็จะอยู่มุมนี้นะครับฝั่ง ขวามือขององค์พระนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับโดยไม่ต้องลงกล้องนะครับ FC ชัดเจนนะครับมีเหมือนกันทุกองค์นะครับ มีเหมือนกันทุกองค์นะครับ เดี๋ยวจะให้ FC ชมนะครับ มีเหมือนกันทุกองค์นะครับ สำหรับพระผงรูปเหมือนนะครับของหลวงปู่นะครับพุทธาภิเษกปี64นะครับที่วัดโพธิ์ศรีสะอาด ปลุกเสกพร้อมกันกับเหรียญเจริญพรล่างนะครับ หลวงปู่ได้อธิษฐานจิตเรียบร้อยนะครับดูครับต่อโคดนะชัดเจนนะครับ พลิกขึ้นมานะครับ ขวามือของหลวงปู่จะมีเส้นขีด2ขีดนะครับชัดเจนเลยนะครับ FC ครับ ต่อโคดนะ สภาพสวยๆนะครับความคมนะครับ ดูความคมความชัดนะครับ เส้นประคดเส้นผ้ารัดหน้าอกนะครับ ดูมือ ชายจีวรสังฆาติของหลวงปู่นะครับเมตตาชัดคมชัดลึกนะครับ มวลสาร เยอะมากเลยนะครับมวลสารเยอะมากนะครับ ครับสำหรับ FC นะครับรอบนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับพระผงรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ พระผงรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับตอนนี้มีอยู่13องค์นะครับได้มารอบนี้13องค์นะครับเปิดแบ่งปันไปเลยนะครับ FC ครับเอาอยู่ที่750 บาทสำหรับพระผงรูปเหมือนนะครับ เป็นผงยุคเก่านะครับเป็นผงยุคเก่ายุคต้นของหลวงปู่ ตั้งสมัยหลวงปู่ที่เดินธุดงค์อยู่นะครับ ปู่เมตตา มาจัดทำเป็นมวลสารนะครับ เป็นมาจัดทำเป็นมวลสารนะครับ พุทธคุณนะครับพุทธคุณนะครับ พุทธคุณนะครับ พุทธคุณรุ่นนี้นะครับ เสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย พกติดตัวนะครับสำหรับที่พกติดตัว ให้พกติดตัวไว้ค้าขายนะครับ มีใครที่ทำงานรับราชการหรือมีความเจริญก้าวหน้าในการงานนะครับ เงินไหลมาเทมามีกินมีใช้นะครับ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ เพราะว่าเป็นผงพุทธคุณเป็นผงเก่าของหลวงปู่นะครับ ยุคต้นนะครับ ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ ยังธุดงค์อยู่นะครับ มาจัดสร้างมวลสารรุ่นนี้นะครับ เป็นรูปเหมือนพระผงที่เหมือนที่สุดของหลวงปู่นะครับ พระผงรูปเหมือนเต็มองค์นะครับของหลวงปู่ นะครับสำหรับ FC ท่านใดสนใจก็ทักแชทแอดไลน์เข้ามาเปิดแบ่งปันให้อยู่ที่ 750 บาท มีอีสานพระเครื่องที่เดียวนะครับสำหรับวัตถุมงคลราคาหลักร้อยนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพ นะครับ เก๊คืนเต็มนะครับ เก๊คืนเต็ม บอก FC เสมอว่านะครับ เงินแท้ก็ต้องได้พระแท้นะครับ อีสานพระเครื่องการันตีให้ได้เลยนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ อีสานพระเครื่องก็ได้มีวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ3รุ่นนะครับ3รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปิดตาพังประการ ศิลาทองพันล้านนะครับ แล้วก็พระผงรูปเหมือนนะครับ ของหลวงปู่มาให้ FC ได้เช่าหาบูชานะครับ FC ท่านใดนะครับ สนใจรุ่นไหนเลือกชอบองค์ไหนก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามา ได้เลยอีสานพระเครื่องพร้อมให้บริการเสมอนะครับ ครับวันนี้อีสานพระเครื่องก็ขอขอบพระคุณ FC นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม หรือผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อีสานพระเครื่องด้วยนะครับ ครับวันนี้ FC ท่านใดที่ชอบวัตถุมงคลกับอีสานพระเครื่องไปก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ ผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอีสานพระเครื่อง ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ ความเจริญนะครับ เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะครับ มันหามันทำมันทานนะกันนะครับ ให้รวยรวยรวยทุกท่านทุกคนนะครับ หมดหนี้หมดสิน ใครที่เก็บป่วยก็ขอให้หายนะครับ มีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บนะครับ ฝาก ติดตามด้วยนะครับ FC ครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อีสานพระเครื่องก็จะมีกำลังใจในการหาวัตถุมงคลหลวงปู่นะครับ มาเปิดให้ FC ได้เช่าหาบูชากัน หรือว่าท่านใดสนใจสงสัยก็โทรเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรจะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าคลิป แล้วก็สแกนแอดไลน์ได้เลยตรงหน้าคลิปนะครับ จะมี QR code ให้นะครับ สแกนทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ครับวันนี้อีสานพระเครื่องนะครับ ก็จะขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ FC ฝากติดตามไปด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ